สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้มาจัดโปรโมชั่นพิณไฟฟ้าไม้แต้ดำครับ ทุกรุ่นเลยนะครับ อ่ะ มาดูราคากันครับผม ตัวแรกครับ 7 ตัวท็อปเลยนะ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ 7,990 นะครับ ผมให้เลยครับ ถ้าใครดูคลิปนี้เอาไปที่ 7,690 แล้วกัน เอาจุกๆ ไปเลยครับ นะครับ 6,000 เอ้ย 7,690 นะครับ เอาจุกๆ เลยตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 6,990 6,990 เอาไปที่ 6,790 แล้วกันครับ ตัวนี้ 6,790 นะครับ อันนี้ 6,590 นะครับ 6,590 ตัวนี้เอาไป 6,290 เลยครับ จัดไปเลยครับตัวนี้ 6,200 โอ้โห อย่างสวยเลย 6,290 เลยนะครับ นี่ 6,290 อันนี้ 5,590 เอาไป 5,290 ครับ นะครับ อันนี้ 4,590 ตัวนี้เอาไปที่ 4,390 แล้วกันครับ ตัวนี้ เอานะครับ ผมคิดหน้างานเลยเด้อครับเด้อ บ่ได้คิดเอาเด้ อันนี้ก็คือมาถ่ายคลิปแล้วก็จัดโปรโมชั่นนี้เลยครับ คิดตอนถ่ายคลิปนี่แหละ ท่านไหนสนใจตัวไหนแล้วเล็งไว้อยู่ นี่เป็นโอกาสทองนะครับ ผมประชดความเงียบครับ นะครับ ขายของบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> ไผมีจังหวะมีเงินก็มาเอาครับ ช่วงผมลดให้นะครับผม